สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เหมือนเช่นเคยนั่นเองครับ
เยี่ย
พบกับผมแล้วเปา I have ฮะ หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณตลกทรงผมตัวเองว่ะ <laughs> ผมไม่ได้เซตเหมือนโดนพิตะเลย ไหนลองใส่แว่นดิ ดีครับแฮร์รี่พอตเตอร์ เครื่องนี้ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย คนดีคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนั่นเอง การ์ดจอตัวนี้เป็น หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU และเพื่อเป็นการเสียเวลาเกมแรกกับ Call of Duty Warzone Setting ตัวนี้กราฟิกออกมาเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ Quality นี้โอ้โห เป็น balance ครับเปิด
balance นะ
เอ สาม Frame Gen โชว์ไปหน่อยฮะ
อืม
แล้วเป็นยังไงคุณกิวครับ frame rate ระดับ
แรง
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เฟรมที่ Full เอช ดี อะ
ครับ
เอาเรื่องจัดมันดีแบบ
ดีเกินอ่ะดีดีเกินราคา
ยังไงดีวะไอคิว เอาเป็นว่ามันมันก็คุ้มกับถามว่ามันแรงไหมมันก็ไม่แรงหรอกเว้ย แต่ว่ามันก็คุ้มกับราคาปะนี่คือ
ใช่
Warzone เกมยักษ์ใหญ่นะดังนั้นเกมต่อไปคือ Valorant Valorant ที่ setting ตรงนี้ครับ ปรับภาพเป็น Full เอช ดี กราฟิกปรับสุดครับปุ๊บออกมาตรงนี้รอคิวแป๊บ
นะ อืม วาโล
โอ้โห ไอคิว หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราได้เห็น สามร้อย นะ
โอ้
เราได้เห็นสองร้อย
ไปแล้ว
ปลายถึง สามร้อย เฟรมนะแบบโอ้ยราคานี้คุณกิวครับ
จริง
หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่นกับเพื่อนกดลงกดแรงไม่ต้องสตรง stream แค่นี้แม่งก็เล่นได้สบงสบายแล้วกับวันลงวันโลเงี้ยสองร้อยกับเฟรมตัวนี้สองร้อยต้นต้นนี้ก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะจับคู่กับจอ Full เอช ดี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ครับนี่ก็เล่นได้แล้วใช่ไหมผมไม่ไม่ไม่เขียนไม่ต้องกลัวอะไรละ <laughs>
อ่า
พับจี เนี่ยกับการปรับภาพเป็น Competitive ใช่ป่ะ Full เอช
ครับผม
ดี ครับทุกอย่าง Very Low ที่เหลือ View Distance Texture Ultra เหมือนเดิมครับ โอ้โห คิวเป็นไง รู้มือจัดเลยฮะ
จริงครับ
เออ เฟรมดีนะ
ครับ
ใช้ได้นะ
ลองปุ๊บ
แต่ว่าถ้าอยากแรงกว่านี้เห็นป่ะ สังเกตดูป่ะ ผมให้ข้อคิดอย่างหนึ่งคือแรมการ์ดจอมันเต็ม เพราะแรมการ์ดจอมีแค่สี่กิกไง
อ่ะ ครับ
แรมการ์ดจอมันเต็มก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ปกติแรมน้อย
ใช่
บางคนบอกว่าเอ้ยเฮ้ยพี่เปา ยุคนี้สมัยนี้แม่งแรมการ์ดจอสี่กิกมันน้อยไปว่ะคืออยากได้แรงกว่านี้การ์ดจอหกกิกแปดกิกอะรอคุณอยู่อยู่แล้ว
อืมครับ
มันมีขายอยู่แล้วแต่ว่าต้องเพิ่มเงินไงครับ
ตังไงครับ
ต่อไปครับ Forza Horizon ห้าคุณคิวครับ Full เอช
ครับ
ดี ครับ Full เอช ดี ปรับ High ครับ โอเค เป็นไงคิว
พลังดิบอ่ะ
พลังดิบครับ เห็นป่ะมันก็เตือนว่าแรมเกิน แต่แรมเกินแล้วไงเล่นได้แล้วกันเขาว่าแน่
<laughs>
Emotional damage.
เจ็ดสิบแปดสิบ
ครับ
เฟรมสำหรับเครื่อง หมื่นสามพัน เนี่ย Forza Horizon ห้า ปรับ High นี่ก็ไม่ได้แย่นะต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
จริง
Ghost of Tsushima นั่นเองครับ การปรับภาพตรงนี้ครับ Full เอช ดี ครับ เปิด เอ อาร์ สาม Frame Gen เปิดไปเถอะเนาะ
เปิดเถอะ
เอาจริงพลังดิบแม่งไม่ไหวหรอกปรับ low นะครับตามราคานะครับ
ครับแบบอุ้ย โอเคครับ
หนึ่งร้อยสิบสาม เฟรมครับ แต่ต้องเพิ่ง เอ อาร์ สาม Frame Gen นะ
จริง
ก็ถือว่าเล่นได้ป่ะ อันนี้ไม่ได้แย่ตรงนี้ฮะ
ครับ
คืออาจจะมีวุ้นมั่งนะ อันนี้พูดตรงๆนะ
มีอยู่แล้วปรับโลขนาดนี้
มีอยู่แล้วนะเราเลี่ยงไม่ได้นะ ปรับ low นี่พูดตรงๆ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเราหันมามองที่ราคาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
มันก็จะจบทุกอย่างนะครับ เห็นปะมันก็ไม่ได้แย่นะ
ครับ
นี่คือ Ghost of Tsushima ครับ ต่อไปครับ Black Myth Wukong ครับ Full เอช ดี ครับ ตรงนี้กราฟิก เอฟ เวลาเปิด frame gen นะ เปิดเถอะ
ปรับ low นะ
ปรับ low นะ
เปิด frame gen ไว้
อาจจะมีภาพไม่สวยบ้างตามราคาของมันตรงนี้แต่ก็ไม่แย่หรือเปล่าคุณคิว
ก็เล่นได้ก็พอแล้ว
โอ้เล่นได้แล้วหรือเปล่าครับ แปดสิบสาม เฟรมไม่ได้แย่คิว เล่นได้ครับ มาแล้วฮะ frame rate แล้วเปลี่ยนเป็นตรงนี้ฮะเป็นตัวไฟครับ
นี่ลูกไฟนะ
Full เอช ดี
อืม
Texture เป็น High ที่เหลือเป็น Medium เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ครับคุณคิวครับ
ครับครับผม
อันนี้ก็คือ Red Dead Redemption สอง นะ
ครับ
ปรับ High ที่เหลือเป็น Medium เอฟ เอส อาร์ Balance นะครับไม่ได้แย่นะ
ครับ
อ่ะ setting ตรงนี้ครับ
แล้วฟังครับผม
Cyberpunk สองศูนย์เจ็ด เกมหนักเลยนะคิว
หนักอีกแล้ว
Full เอช ดี ครับ กราฟิกเป็น เอ อาร์ สาม Frame Gen นะ
อ่า
ทำใจหน่อยครับ ปรับ High หมดว่ะ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะมีแตกนิดนึงนะตามราคานะ
ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้คือ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Full เอช ดี ปรับ High โหการ์ดจอมันนั้นได้แค่นี้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ห้าสิบ เฟรมตัวนี้สำหรับ Full เอช ดี ไม่ได้สูงครับ ไม่แนะนำครับเห็นป่ะที่ผม
ครับ
test หนักๆกันเลยนะ
เอาเป็นว่าไม่ไหวแล้วกัน
นะครับเอ่อต่อไป FiveM เมืองแฟมดีกว่า โอ้โหคิว
อะไรอ่ะ
เชี่ยเล่นได้ แต่ story ไม่น่าไหวนะ Full เอช ดี
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ เอ เป็น off เอ็กซ์ ทู อุ้ย High หมดเลย แต่เวลาเล่น story จริงๆก็ปรับปกตินะ
ครับ
เออ ปรับ High หมดเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ปรับ test ปรับ test
ปรับ test นะ ก็เล่นได้ไหมก็ก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ มันก็ไม่ได้แย่บ้าคิว
จริงครับผม
นี่ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเฟรมสำหรับ FiveM นะ แต่ก็ไม่อยากให้คิดเยอะเวลาเล่นจริงๆ ก็ปรับให้มันแบบจริงจังกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ไปครับ God of War Ragnarok ครับ
อ่า
อ่าเอเวลาเปิด frame gen ต้องเปิดเป็น performance ให้คิวปรับ
โอเค
low ด้วย เฮ้ย แต่ปรับต่ำยังสวยอยู่เลยว่ะ เฮ้ย
เกมนี้ดูไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
อันนี้ God of War ปรับ low เปิด frame gen หกสิบเจ็ดสิบ
ปรับด้วยซ้ำ ครับ
เฟรมครับ นะครับแต่ก็เล่นได้
ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมสำหรับตัวตัว God of War
ก็ต้องบอกนะ
Full เอช ดี ครับอ่ะอ่ะดูดิอ่ะ
อ่า
Genshin เนี่ยอ่ะ frame rate หกสิบ เฟรมเนี่ย อ่ะ Genshin หกสิบ เฟรม แล้วการ์ดจอ run แค่ โอ้โหเพิ่งทำงานแค่นิดเดียวอ่ะ
อุ้ย
การ์ดจอ run สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินเนี่ย
ยังก็โปรแกรมเบื้องหลังเนี่ย
Dead by Daylight อ่ะช่วงนี้พี่เอกกำลังเล่นก็ test หน่อยละกันนะครับ อะไรปรับภาพเป็นไร high
High ปรับ Full เอช ดี High นะครับ
เออจบนะ เอฟ เอส อาร์ on เอฟ เอส อาร์ on
แค่นั้น
เอ้ยอันนี้ Dead by Daylight เป็นร้อยยี่สิบเฟรมเหรอ
อ่า ล็อกร้อยยี่ครับผมเกมออนไลน์
ร้อยร้อยยี่ ร้อยหนึ่งนะสบายนะร้อยสามเฟรมสบายครับเออ
จริงซ่อมเนี่ยเนี่ยนี่โอ๊ย
นะครับก็เล่นได้อ่านี่คือเล่นไอคิวมึงกดอะไรอ่ะ
โอ้ย
เพื่ออะไรอ่ะคิว
ผมไม่เคยเล่นอันนั้นเนี่ย ไม่มีครับ
บาทนี่คือ
บายเลยไลน์เล่นได้
Dead by Daylight ต่อไป Minecraft Shader Full เอช ดี
Full เอช ดีครับเอาสิบสองดีกว่า
chunk ยี่สิบ อ่ะสิบสองอ่ะโอเคสิบสอง
shader เป็น บี เอส แอล เหมือนเดิม
เออ บี แอล เหมือนเดิม chunk สิบสอง Shader บี
ครับผม ครับ
เอส แอล โอเครอไปเอาแล้วไงมึงเอาแล้วไงรู้มือนะเนี่ยเอาเอา
นะ เอาแล้วไงเฮ้ย
เอา
ตัวอะไร
เอาตัวอะไรอ่ะโอ้ยหมายครับครับเตงครับเธอครับเพื่อน
ช้างยี่สิบ เอ้ย ช้างสิบสองนะ
ช้างสิบสอง ช้างช้างไหนอะช้างสิบสองช้างสิบสามเฮ้ยไม่อยากเชื่อว่าภาพสีตรงหน้ามันเป็นความซิ่งนี่มันบอกละหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่ไม่คาบนี่นี่ร้องกันละงมทีเดียวเชียวตรงนั้นรอจ้าอยู่อย่าจัดไปกันคนละเครื่อง
เออ เอ้ย
AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ตัวเดิมนะ หก core สอง thread Turbo สี่จุดสอง เมนบอร์ด ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค
ครับ
RAM เนี่ยเป็น สิบหก กิก Dual Channel เหมือนเดิมจากเกลตัว Orient สี่ bus speed สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ storage นี้เป็น สองห้าหก
ก็ธรรมดาเหมือนกัน
อัปเกรดเพิ่มเติมได้เป็น ห้าหนึ่งสอง ได้เป็นอะไรได้นั่นก็ตามแต่นั่นเองสุดท้ายแล้วแล้วแต่ว่าอยากจะอัปเกรดเป็นตัวไหนก็ตามแต่นั่นเองครับ
ควรควร
ตัวการ์ดจอครับแน่นอนฮะมันเป็นตัว Power Color ตัว Fighter AMD Radeon หกพันห้าร้อย XT
อ่า
นะครับ แรม สี่ กิก Full เอช ดี Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ
ครับผม
วัตต์แปดสิบวัตต์อันนี้กินไฟน้อยนะครับ
อ่า
โอเคไหม
พอนะ
และนี่คือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก iHAVECPU ครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ ดูผมแล้วอุดหนุนผมด้วย สวัสดีครับ